สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือคลิปพิเศษองค์พระพิฆเนศเปิดเส้นทางความรักให้กับคุณนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นแรนดอมพิเศษ ถ้าท่านใดได้พบเจอนี่คือคลิปของคุณและรับชมได้ทุกๆศาสนา เนื่องจากว่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ บนโลกนี้ล้วนแต่เป็นพลังงานดีที่หวังดีที่อยากที่จะช่วยนะคะ ส่งเสริมให้คุณได้พบกับความสำเร็จในทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของความรักครั้งนี้นะคะผู้ผู้อ่านตั้งจิตและตั้งเป็นพิเศษอีกเช่นเดียวกันนะคะ องค์พระพิฆเนศท่านจะเปิดเส้นทางให้ที่ว่ายากเย็นก็จะเป็นง่ายเหลือเกินนะคะ เรามาดูกันว่านะคะ เส้นทางความรักนะคะ ระหว่างคุณกับเขา องค์พระพิฆเนศท่านจะอวยชัยให้พรส่งผู้ใดมาให้คุณนะคะ ส่งส่งผู้ใดมาให้คุณนะคะ ซึ่งคนที่พระองค์ส่งมานะคะ แน่นอนต้องเป็นเนื้อคู่ของคุณอยู่แล้ว แล้วก็ต้องเป็นรักแท้ของคุณด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ รับชมแล้วนะคะ ก็พิมพ์ใต้คลิปได้เลยว่าฉันยอมรับคลิปนี้นะคะ หรือยอมรับนะคะ ให้องค์พระพิฆเนศเปิดเส้นทางความรักให้กับคุณมันจะได้ง่ายดายขึ้น จะเจอได้ในเร็ววันขึ้นนะคะ และก็มาดูด้วยว่านะคะ คุณทั้งคู่นะคะ ไวเบรชั่นการเจอเจอจะเป็นยังไงและเขาคนนั้นที่องค์ท่านส่งมาให้นะคะ เขาหรือเธอที่องค์ท่านส่งมาให้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ แหมผู้อ่านเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ ขอองค์พระพิฆเนศเปิดเส้นทางความรัก ให้กับคุณนะ องค์พระพิฆเนศท่านเปิดเส้นทางความรักให้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เอาละ คุณได้หมายเลขสาม คุณได้หมายเลขยี่สิบหก เดี๋ยวเราค่อยมาอ่านพร้อมๆกันนะ เปิดให้เสร็จก่อน และคุณได้หมายเลข สิบสามนะ เอาล่ะ เส้นทางความรักของคุณใครคนนั้นที่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะ บอกได้เลยว่าพลังงานยอดเยี่ยมมากนะ พลังงานหลักของเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ เอเนจีออกมาบอกว่าพระภักตินะคะ คณปติหมายความว่าเป็นที่เคารพรัก นับหน้าถือตาสุขสมหวังชีวิตสมบูรณ์ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคม หรือทำงานอยู่ในวงสังคมนะคะ คนคนนี้เวลาที่เข้ามาแล้วเนี่ยนะคะเรียกได้ว่ายิ่งกว่าเติมเต็มชีวิตคุณนะคะ พระองค์ท่านเปิดทางให้คุณได้เจอกับคนที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตอ่ะมั่นคงสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ อาจจะมีลักษณะท้วมผิวขาวได้นะคะ ผมอาจจะสีน้ำตาลอ่อนได้ ดวงตาอาจจะสีน้ำตาลอ่อนได้นะคะ Energy โดยรวมนะคะก็คือเป็นคนที่มีบุญญาบารมีมีอำนาจนะคะเรียกได้ว่าหน้าที่การงานเนี่ยเป็นที่นับหน้าถือตาในวงสังคมทีเดียว อาจจะเป็นระดับผู้บริหารก็ได้นะคะ ลำดับต่อไปนะคะ พระตันติก็คือสร้างสรรค์ค้นหาบุกเบิกเปลี่ยนแปลงนะเอ่อองค์พ่อท่านนะคะ เปิดดวงชะตาให้คุณจะได้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณเร็วๆนี้ เช่นมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเดินทาง การขยับขยายย้ายถิ่นฐาน หรือตัวเขามีเกณฑ์ขยับขยายย้ายถิ่นฐาน เดินทางมาประกอบธุรกิจหน้าที่การงานที่มันใกล้เคียงบริเวณเดียวกันกับคุณ หรือคุณอาจจะได้เจอเขาหรือเธอคนนี้แล้ว และก็เร็วๆนี้จะมีการนัดแนะมั่นหมายเจอเจอกันนะคะ เพื่อจะได้สานต่อความสัมพันธ์ด้วยก็เป็นไปได้ Energy ออกมาบอกว่าเป็นคนที่มี Energy หรือ Vibration ที่อยู่ใกล้ตัวคุณเสมอแหละนะ แม้ว่าในเวลานี้เขาอาจจะอยู่ห่างไกล แต่คุณจะรู้สึกได้ว่าเหมือนเขาอยู่ใกล้กัน อยู่ใกล้ๆ อยู่รอบๆตัวคุณ คือไม่ได้ห่างหายไปไหนนะ หันซ้ายแลขวาก็จะเจอนะคะ แต่จะเจอเจอกันนะคะ โดยพลันทันทีนับจากนี้จะมีเหตุนะคะ เกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องครอบครัวนะคะ ธุรกิจของคุณด้วยหรือตัวคนเองนี่แหละ อาจจะมีเหตุบางอย่างให้นึกครึ้มอกครึ้มใจอยากไปเที่ยวนะคะ อยากเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เปลี่ยนงานนะ หรือว่าเปลี่ยนที่อยู่ หรือว่ามีเหตุบังเอิญให้ต้องเปลี่ยนแปลงต่างๆเกิดขึ้นในชีวิต การเรียนนะคะ ใดๆเลยนะคะ เส้นทางการเปลี่ยนแปลงนี้แหละ ที่จะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอเจอนะคะ กับเนื้อคู่ของคุณนั่นเองนะคะ ลำดับต่อไป ลำดับสุดท้ายนะคะ Energy เส้นทางนะคะ ของเนื้อคู่คุณนะคะ ก็คือ ทำลายความไม่รู้ขจัดอุปสรรคในการงาน นั่นหมายความว่าคุณจะเจอคนคนนี้ได้ต่อเมื่อคุณออกจาก comfort zone นะคะ เพราะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะจากคนคนนี้ หรือถ้าใครได้เจอแล้วนับจากนี้เตรียมได้เลยมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงชีวิตค่อนข้างเยอะ ถ้าคุณไม่กลัวนะคะ แล้วมองมันเป็นเรื่องสนุกแน่นอนคุณจะมีความสุขมาก จะได้ชีวิตที่ดีขึ้น สุขสบายขึ้น แล้วก็ได้เนื้อคู่นะคะ คู่รักได้ความรักที่ดีที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตอบอุ่นสมบูรณ์แบบเข้ามาแล้วอ่ะดูแล take care คุณนะคะ ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเลย คุณจะได้เจอคนที่อบอุ่น แล้วก็ไม่เห็นแก่ตัวเลยนะคะ Energy เป็นผู้ให้มากๆ แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงนะ เพราะองค์ท่านเนี่ยรู้ว่าคุณต้องการสิ่งนี้มาตลอดชีวิตนั่นแหละนะคะ เพราะคุณเองก็คงจะเหนื่อยเต็มที คนที่พบเจอคลิปนี้ก็อาจจะเหนื่อยล้าแล้วนะคะ กับการตามหาความรักและเหนื่อยล้าและกับชีวิตนะ ก็ถ้าได้เจอคนคนนี้ แต่จริงๆแล้วนับจากนี้เกณฑ์ชีวิตคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง แล้วก็พุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จ แล้วมันก็นำพาให้คุณได้เจอคู่อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องรอคู่ว่ารอคู่แล้วค่อยสบายนะ สบายก่อน แล้วก็เจอคู่แล้วจะได้ดับเบิลสบายนะคะ ไม่อยากชี้นำไปทางว่าให้รอเขาแล้วถึงสบาย ไม่ ไม่ใช่ แต่หมายถึงเข้ามาแล้วเนี่ย ใดๆเลยที่เป็นอุปสรรคในชีวิตคุณ คนคนนี้จะช่วยขจัดขวากหนามให้ จะช่วยขจัดอุปสรรคให้นะคะ เพราะว่ามีไวเบรชั่นเดียวกันกับองค์พ่อเราองค์พระพิฆเนศองค์พระพิฆเนศนะคะ ที่เป็นผู้ให้นะคะ พลังงานอบอุ่นอุดมสมบูรณ์นะ สังเกตได้ว่าองค์พระพิฆเนศเองท่านก็ดูแล take care นะคะ มเหสีของท่านแหมมีใช้ภาษาอังกฤษขออภัยด้วย ท่านก็ดูแลนะคะ องค์มเหสีของท่านน่ะเป็นอย่างดีเลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะ ขอองค์พระพิฆเนศ เปิดเส้นทางความรัก ขออ่านจิบกาแฟหน่อยนะคะ รู้สึกเหมือนเหมือนจะไอ แต่ไม่อยากจบคลิป เพราะว่าดีมากๆ <laughs> สู้ถึงจะ แอดมินแอบขำ สู้ สู้เพื่อทุกคน เราต้องทำได้นะคะทุกท่าน มันจะมีอะไรบางอย่างจะพยายามมาสกัดกั้นเราแต่เราไม่ยอมค่ะ องค์พ่อพิฆเนศส่งพลังให้เราแล้วเราต้องไปต่อนะ ทุกทีพ่ออาจไม่เคยรู้สึก ระคายคอระหว่างอัดคลิปเลยนะ แปลกมากค่ะ สักครู่นะคะ คือไม่อยากหยุดคลิปเลย ดีจริงๆนะคะ อยากให้คุณได้รับพลังงานไปแล้วก็พิมพ์กดรับด้วยนะ หัวใจรัวๆกดรับด้วยนะ สู้ตายเลยอ่ะวันนี้ แอดมินแอบขำ ไปต่อค่ะ ขอองค์พ่อเปิดเส้นทางความรักให้กับทุกท่านที่พบคลิปนี้นะ ให้ได้พบเจอคู่รักนะคะ สมดังมุ่งมั่นปรารถนาให้ได้พบเจอคู่รักที่องค์พระพิฆเนศท่านส่งมาในวันโดยพลันทันที และถ้าท่านใดได้พบเจอแล้ว ก็ขอให้เป็นคู่แท้ที่อยู่ยั่งยืนไปจนตลอดชีวิต หากผู้ใดไม่ใช่ก็ขอให้องค์พ่อสลัดตัดออก และนำพาเส้นทางความรักให้ได้พบกับ เนื้อคู่คู่ชีวิต ดัง คลิปนี้ ได้ ทำนาย เอาละค่ะ อืม Seven of Pentacles Ten of Coins Energy ของ Family Three of Wands Energy ด้านหลัง Princess of Swords และ Chariot เป็นไปที่ทางเดียวกันหมดเลยนะคะ เกี่ยวเนื่องกับการเดินทางทั้งหมดทั้งมวลทั้งสิ้นนะคะ และเส้นทางความรักของของคุณรวมถึงคนรักของคุณเนี่ยนะ energy ของเขาเป็นคนเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรหนักมาก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู energy เหมือนว่าคุณอาจจะได้เจอแล้ว เพราะมีเกณฑ์การรอคอยการเดินทางมาเจอเจอกัน ก่อนหน้านี้ถ้ามันยากเย็นนะคะ นับจากนี้มันจะรวดเร็วราวปาฏิหาริย์การรอคอยสิ้นสุดลงคุณจะได้เจอในเร็ววันนี้นะคะ น่าที่จะสามอาทิตย์นับจากนี้คุณจะรับข่าวดีว่าเขาหรือเธอคนนั้นมีเกณฑ์การที่จะได้เดินทางมาหาคุณนะ ถ้าท่านใดไม่ได้เจอนับจากนี้อีกสามอาทิตย์นะคะ บวกลบมีเกณฑ์ว่าการเดินทางการเปลี่ยนแปลงนะคะ จะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอเจอกันแบบ face to face นะคะ ส่วนมากในคลิปเนี่ยจะมีเกี่ยวเนื่องทางโซเชียลมีเดียแต่คนนี้องค์พ่อท่านจะนำพามานะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะนำพามาให้ได้เจอในชีวิตจริงนะคะ ได้เจอกันตัวเป็นๆ ได้เจอกันแบบ face to face ได้ตกหลุมรักกันแบบในชีวิตจริงนะคะ แต่ทีนี้มันเหมือนกับว่าบางท่านได้เจอแล้วผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะ บอกได้เลยว่ามีเกณฑ์การได้เจอกันเร็วๆนี้ เส้นทางความรักของคุณและคนรักของคุณเนี่ยนะคะ องค์พระพิฆเนศท่านเปิดทางให้ว่าคนคนนี้จะต้องชัดเจนกับคุณตั้งแต่ต้น เจอคุณแล้วก็มี plan การเดินทางมาหาชัดเจน แล้วก็ใช้เวลาเห็นไหมคะ ใช้เวลาทั้งทริปนะคะ อยู่กับคุณไม่ได้มีแวะแวะเวียนวอกแวกไปไหนนะคะ แล้วหลังจากออกเดทแล้วมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น นะคะ มีความรู้สึกรักที่มั่นคงมากยิ่งขึ้น แล้วก็มี plan ในการวางแผนนะคะ ในเรื่องของการแต่งงานการใช้ชีวิตคู่แต่ตลอดนะคะ นับจากนี้นะคะ ถ้าคุณได้เจอคนคนนี้อาจจะเป็นคุณอาจจะต้องอทุ่มเทเวลาตลอดทั้งปีในการเดินทางไปมาอยู่สักระยะหนึ่งนะชีพจรลงเท้า เพื่อที่จะเรียนรู้ดูใจสานต่อความสัมพันธ์ ไม่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นใครคุณทั้งคู่อยู่ไกลกันอยู่แล้ว และมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะได้พบรักกับชาวต่างชาตินะคะ หรือคนไทยด้วยกัน แต่ว่าเขาอาจจะทำงานเกี่ยวเนื่องกับชาวต่างชาติได้หรือว่าเป็นคนที่มี vibration คล้ายๆกับชาวต่างชาติ ทัศนคติ วิสัยทัศน์นะคะ นิสัยใจคอนะ จะมีความรับผิดชอบตรงไปตรงมานะคะ เป็นคนไม่เล่นเล่ห์เพทุบายใดๆเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณนะคะไม่ชอบแล้วก็ไม่คู่ควรที่จะได้รับอยู่แล้วนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ เส้นทางความรักนับจากนี้นะคะ Princess of Swords ออกมาบอกตรงนี้นะว่าถ้าใครไม่ใช่คุณมีเกณฑ์จะบล็อกเร็วๆนี้ และคุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางได้เจอเจอกับความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ จากการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยชัยให้พรคุณนะคะ การเดินทางรออยู่ตรงนี้แน่ๆนะคะ เส้นทางระหว่างคุณกับเขามันคือการเดินทางอยู่แล้ว ปฏิเสธไม่ได้นะคะ เพราะว่านะคะการเดินทางมันเหมือนกับการแก้เคล็ดนะคะแล้วก็เหมือนกับการเปลี่ยน vibration ที่ทำให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตความรักขึ้นมากมายและการเดินทางเนี่ยมันจะนำพามาซึ่งประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้มีความเป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันว่าตัวเขาอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางมาอยู่ใกล้ๆบริเวณที่คุณอยู่ก็ได้หรือตัวคุณน่ะนะคะอาจจะมีเกณฑ์การที่คนในครอบครัวนะคะหรือเพื่อนฝูงชักชวนนะคะให้ไปทำงานต่างถิ่นหรือว่าไปท่องเที่ยวต่างถิ่นแล้วก็ได้เจอคนนี้แบบไม่คาดฝันน่าจะเป็นแหล่งหรือทำเลที่ค่อนข้างที่จะใกล้น้ำนะแถบท้องทะเลธรรมชาติอะไรประมาณนี้นะคะหรือเขาจะมาจากพื้นที่ประมาณนี้นะคะ ถามว่าถ้าได้เจอแล้วเป็นยังไงนะองค์พระพิฆเนศท่านนะคะก็ ประทานพรนะคะคู่รักคู่ชีวิตให้อยู่แล้วนะคะ Energy ก็ออกมายืนยันอยู่แล้วว่าถ้าได้เจอแล้วก็จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นแต่งงานแน่ๆบางท่านอาจจะมีข่าวดีในช่วงปลายปีหรือต้นปีหน้าได้ที่ต้องบอกว่าแบบนั้นเพราะว่ารักระหว่างทางเนี่ย Energy โดยรวมคือใช้เวลานะคะการเดินทางไปมาหาสู่กันค่อนข้างเยอะใช้เวลาเรียนรู้กันเนี่ยนะคะความรักมั่นคงเนี่ยอ่ะอยู่เต็มที่ประมาณสามเดือนบวกลบแต่ระยะทางระยะเวลาระหว่างคุณกับเขาในการสื่อสารในการ เรียนรู้การใช้ชีวิตในการพบปะครอบครัวนะคะอาจจะต้องใช้เวลาเป็นปีอยู่แล้วซึ่งผู้อ่านมองดูว่าก็เป็นเรื่องปกติอย่าเพิ่งรีบนะต้องให้ได้รู้ตัวตนกันก่อนแล้วถ้าถ้าตัวตนเขาเป็นคนซื่อสัตย์ชัดเจนจริงใจนะคะแล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างดีแล้วเราก็มั่นใจได้เลยว่านี่แหละคือคนที่องค์พ่อนะคะองค์พระพิฆเนศนะคะท่านเปิดเส้นทางให้คุณทั้งคู่ได้มาเจอเจอกันในเร็วๆนี้ด้วย energy ประมาณสามอาทิตย์นะคะขึ้นไปบวกลบแล้วกันเนาะยังไงขอให้รับพรนี้ไว้นะคะแล้วขอให้เส้นทางความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเปิดออกให้ได้เจอเนื้อคู่นะคะว่าที่คู่ชีวิตเนี่ย life partner ขึ้นเนี่ยนะคะ energy life partner ขึ้นเนี่ย ให้ได้เจอกันนะคะในเร็วๆวันโดยพลันทันทีเลยนะคะ สิ่งที่นะคะจะเกิดขึ้นนะคะนับจากนี้นะคะนอกเหนือจากความรักที่จะได้แล้วบอกเลยว่าคุณจะได้โชคลาภทางความรักรักด้วยเช่นเดียวกันนะคะเช่นคู่ของคุณคนนี้นะคะที่ได้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าองค์พระพิฆเนศได้เปิดเส้นทางให้เนี่ยเขาจะเข้ามาแล้วอย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะเข้ามาแล้วก็เข้ามาช่วยนะคะต่อเสริมเติมต่อชีวิตคุณอะไรที่มันขาดหายไปเนี่ยเขาสามารถทำให้มันดีขึ้นมาได้ด้วยความรักล้วนๆนะคะด้วยความรักล้วนๆเลยนะคะ อีกนิดนึงนะคะ Energy หนักมากคือในเรื่องของอ่าการเดินทางแล้วก็ power of couple นะคะ ดังนั้น Energy the Fool นะคะ ออกมาบอกคุณว่า บางครั้งเนาะ อาจจะมีเกณฑ์การจะต้องออกจาก comfort zone บ้างนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การจะต้องนะคะ ไปบางที่บางถิ่นที่คุณรู้สึกว่าอาจจะไม่คุ้นเคยหรือว่ามันใหม่จริงๆนะคะ ขอให้มองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่คุณได้ท่องเที่ยวนะคะ มีความเป็นไปได้ด้วยว่าการท่องเที่ยวเนี่ยจะเปิดเส้นทางความรักให้คุณทั้งคู่ได้เจอเจอกันด้วย Power of Couple ออกมายืนยันว่าบางท่านนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอคู่ของคุณแล้วนะคะ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่ามีเกณฑ์ได้เจอแล้วสำหรับบางท่านนะ แล้วก็ในเวลานี้เพียงแต่ว่ารอคอยความชัดเจนในเรื่องของอนาคต ดังนั้นนะคะ องค์ท่านก็อาจจะเปิดเส้นทางให้อนาคตเนี่ยมันเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็มันมีมันได้ได้พรนะคะ ทุกอย่างได้พรครบสมบูรณ์แบบรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เช่นถ้าคุณอาจจะมีข้อกังวลนะคะ ในเรื่องการใช้ชีวิตนะคะ ในเรื่องเงินทองโชคลาภนะคะ คุณก็จะรับสิ่งนี้ทำให้ชีวิตคู่ของคุณ นะคะ ประสบความสำเร็จเร็วขึ้น แต่ได้จากไหนได้จากคู่ของคุณนั่นแหละนะ ก็คือเขาก็จะเริ่ม take action ในการที่จะดูแล support ชีวิตคุณนะคะ อาจจะสลับกันถ้าเป็นคุณผู้ชายเนาะ คุณผู้ชายก็จะคุณหญิงที่เก่งมากๆนะคะ คือมีความพร้อมในชีวิต เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบทำให้คุณรู้สึกว่า หายเหนื่อย แล้วก็มีความสุขในการที่จะได้เจอเจอคนคนนี้เร็วขึ้นผู้อ่านบอกไว้แล้วนะ เส้นทางเนี่ยมันมาจากการเดินทางแน่ๆ ต่างถิ่นต่างแดนแน่ๆ แล้วก็มีความเป็นไปได้ อันนี้ ห้าสิบห้าสิบ อยู่ เพราะว่า energy ไม่ได้เป็นชาวต่างชาติโดดเด้งขนาดนั้น แต่บางท่านมีเกณฑ์ว่านะคะ ได้เจอนะคะ ได้พบรับกับชาวต่างถิ่นต่างแดนนะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ นะ อาจจะประสบอุปสรรคปัญหาในเรื่องการเดินทางมาเจอเจอกัน แต่ว่านับจากนี้อุปสรรคคลี่คลายนะคะ ทุกอย่างจะเร็วมากยิ่งขึ้น ถ้าโสดโสดมานานแล้วจะได้เจอเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ บอกระยะเวลาไปแล้วเนาะ สามอาทิตย์นะคะ สถานะอื่นที่ไม่ชัดเจนประเด็นไม่มีค่ะ เพราะเร็วๆนี้คุณมีเกณฑ์จะต้องนะคะ ตัดสินใจปิดจ็อบนี่ปิดจบใครบางคนแล้ว เนื่องจากว่าถ้าพบเจอคลิปนี้นะคะ องค์พ่อท่านจะเปิดเส้นทางให้ได้พบเจอเร็วขึ้น ดังนั้นถ้าใครเป็นคนที่ไม่ใช่อะค่ะ เร็วนี้นะ จะมีเกณฑ์การได้สลัดตัดทิ้งออกไปนะคะ พักดราม่านะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่กับว่าที่คู่ชีวิตของคุณแม่เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่ชื่นใจนะ ที่ได้อ่าน เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาขอข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับคุณกันหน่อย แล้วข้อความออกมาบอกว่า Your dream need practical plan นะคะ บางครั้งความฝันของคุณก็ต้องการการวางแผนด้วยเช่นเดียวกัน และอะไรคะ Have faith in your dreams. ว้าว meditate complete เอาละ สิ่งที่คุณอธิษฐานภาวนานะคะ complete แล้วหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้แล้วนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนที่คุณนับถืออยู่รู้หมดแล้ว เตรียมการวางแผนรอรับนะคะ ความรักที่ดีได้เลย แล้วรอรับสิ่งใหม่ที่กำลังจะเข้ามาด้วยอย่างเต็มใจและมีความสุข ถ้าไม่ออกจาก comfort zone ยากและช้านะ แต่ถ้ายอมรับการเปลี่ยนแปลงดีๆเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็นะคะ เรียกได้ว่ามันจะเร็วเพราะว่าเส้นทางท่านได้ปูทางไว้ให้ว่าอาจจะต้องมาเส้นทางนี้บ้างนะ ก็มาลองดูไม่เสียหายนะคะ ถ้ามันไม่ฝืนมากไป ไม่ได้มีผลกระทบในชีวิตประจำวันในชีวิตการงานก็ควรที่จะนะคะ เริ่มทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะเร่งสปีดนะคะ ท่านก็จะเร่งให้อยู่แล้วหลังจากจบคลิปนี้คุณก็เร่งตัวคุณเองด้วยก็จะนะคะ ได้พบเจอกับความรักสมดังมุ่งมา่ปรารถนาหรือว่ารักประสบความสำเร็จเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่บอกแล้วว่าคุณไม่เหนื่อยมากหรอก คุณเจอคนที่เขาอะ ทุ่มเทและพร้อมที่จะทำทุกอย่างจริงๆเพื่อคุณนะ นี่คือเส้นทางความรักที่พระองค์เปิดให้นะคะ ไม่ต้องเหนื่อยแล้ว complete ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ แล้วก็รอคอยการเปลี่ยนแปลงนะ ไม่ใช่รอคอยอย่างเดียวนะ เห็นช่องทางหรือมีสัญญาณอะไรก็เริ่มเปลี่ยนแปลงได้เลยนะคะ แล้วคุณก็ต้องการการวางแผนหรือว่าหมั่นฝึกฝนการวางแผนนะคะ เตรียมพร้อมรับกับความสำเร็จในเรื่องราวของความรักจากเส้นทางนะคะ ความรักนะคะขององค์พระพิฆเนศในครั้งนี้ก็ขอให้คุณได้พบเจอนะคะ กับคู่รักเนื้อคู่ คู่แท้ อะไรก็ตามที่คุณนิยามและอยากจะเจอนะคะ ระลึกนึกถึงในใจหรือจะพิมพ์ก็ได้ แล้วก็บอกว่าฉันยอมรับการเปิดเส้นทางความรักด้วย ขอให้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยชัยให้พรคุณเสมอนะคะ ขอให้ความรักคุ้มครองคุณนะคะ จงอยู่ในสติอยู่เสมอด้วยในความรัก ยิ่งถ้ารักมาก ยิ่งต้องการสติเยอะๆ จะได้เกิดปัญญาว่าคนนี้แหละคือคู่บุญบารมีของฉันอย่างแท้จริงนะคะ คุณก็จะได้เลือกคู่ที่ถูกต้องเหมาะสมและถูกใจ ขอไปที่ระหว่างคลิปมีสะดุดบ้าง แต่ไม่อยากหยุดคลิปจริงๆนะ Facebook Instagram ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆด้วย พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ